น่ารัก แม่ชมพ่อน็อตเล่นซูโม่นิ้ว ช็อตนี้พายุถึงกับลั่นปะป๊าไม่เนียน เป็นภาพที่น่ารักมากๆ เมื่อแม่ชมกับพ่อน็อตแท็กทีมกับลูกๆ สายฟ้าพายุและน้องเกลไปรับประทานอาหารนอกบ้าน และระหว่างที่นั่งรออาหารนั้นกิจกรรมที่พ่อแม่เล่นกันเหมือนเด็กๆ นั่นก็คือการเล่นซูโม่นิ้ว บอกเลยว่าน่าเอ็นดูมากๆ เพราะพ่อน็อตนั้นแกล้งทำเป็นยอมให้กับแม่ชม และแกล้งทำเสียงยอมแพ้ และที่น่ารักคูณสองเข้าไปอีกก็เพราะว่าพายุขำในการแสดงของพ่อน็อต และยังบอกให้ป๊าป๊าเอาแบบไม่ยอมแพ้ได้ไหม เรียกว่าพ่อน็อตไม่เนียนจนลูกๆจับได้ว่าแกล้งยอมแพ้ ตัดบทมาทางฝั่งของพี่สายฟ้า รับบทเป็นกรรมการตัดสินใจในการแข่งขันของพ่อกับแม่ หลายคนเห็นโมเมนต์นี้แล้วต่างยิ้มไปตามๆกันเลย
เอาแบบไม่ยอมแพ้ได้ไหม One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ป๊าป๊ายอมอาตา บอกแล้วพี่ชายแข็งแรงกว่าพี่จะชื่ออะไรสามมือดับเบิลสอง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ